สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่หน้าร้านคลินิกอายุรกรรมนายแพทย์ชาคริตนะครับ ท่านใดที่ต้องการมาที่ร้านนะครับ ก็สามารถมาได้นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนสุรนารายณ์นะครับ ถ้าท่านจะเห็นเนี่ยก็อยู่ที่ตรงข้ามกับวัดบ้านเกาะพอดีเลยนะครับ ทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ถ้าข้ามถนนมาก็จะมีที่จอดรถนะครับ เห็นป้ายไฟคลินิกแพทย์ชาคริตนะครับ เลิกบุหรี่แล้วก็รักษาโรคทั่วไปนะครับ หรือถ้าเกิดว่ามองขึ้นไปด้านบนเนี่ยก็จะเห็นป้ายไฟอีกเช่นกันนะครับ เป็นป้ายไฟแสดงให้เห็นคลินิกอายุรกรรมนายแพทย์ชาคริตนะครับ มองเข้ามาที่ร้านเนี่ยทางร้านก็จะมีไฟเปิดสว่างนะครับ มีต้นไม้นะครับเป็นที่น่าสำราญตานะครับ มีป้ายบ่งชี้นะครับใบอนุญาตตรงกับทางที่สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยระบุไว้ แล้วก็ระบุเวลาทำการนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ 17นาฬิกา30 นาทีถึง 20นาฬิกาและวันเสาร์ในเวลา 9นาฬิกาถึง 12นาฬิกาหยุดวันอาทิตย์นะครับ ระบุเบอร์โทรศัพท์ ร้านเรามีบริการตรวจรักษาเป็นภาษาอังกฤษ และออกใบรับรองเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มีการวัดค่าความดันโลหิตได้ฟรีนะครับ ถ้าเรามองมาอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับที่บรรยากาศดีรสชาติกาแฟอร่อยนะครับ แล้วก็แซนด์วิชแฮมชีสอร่อยมากนะครับ ทางด้านนี้นะครับมองออกมาจากทางด้านขวามือของคลินิกเนี่ยทางถนนสุรนารายณ์เนี่ยก็จะเป็นทางที่มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับนครราชสีมานะครับฝั่งนี้เป็นวัดบ้านเกาะนะครับ แล้วถ้าเกิดไปทางนี้เนี่ยก็จะเป็นทางไปสี่แยกจอหอนะครับ ไปทางโลตัสจอหอ แล้วก็สามารถเลยไปถึงเซ็นทรัลนครราชสีมาได้นะครับ มีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ ถ้าท่านใดที่นำรถยนต์มารถจักรยานยนต์มาสามารถมาจอดที่ร้านได้ ส่วนสำหรับรถประจำทางที่ผ่านมหาวิทยาลัยราชภัฏตรงมาทางจอหอและบ้านเกาะก็จะผ่านหน้าร้านของเราทุกสายครับ